โอเคนะครับ ก็สวัสดี FC ของช่องเราทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของสมรัก แชนแนล นะฮะ หลังจากที่ผมหายไปประมาณ 5-6 เดือนนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องของเรานะฮะ วันนี้ผมก็ได้มาถ่ายคลิปอัปเดตนะฮะ หลังจากที่หายไปประมาณ 5-6 เดือนนะครับ ว่าที่ฟาร์มของคุณแม่ผมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมั่งนะฮะ ก็นี่นะครับ หลังจากที่ว่าเรามีแต่คลิปควายใช่ไหมครับ หลังจากที่ผมหายไปประมาณ 5 เดือนก็ นี่นะฮะ เราก็ได้มีสมาชิกใหม่นะครับสำหรับสำรองฟาร์มเราก็คือมีไก่ประดู่หางดำนะครับ แล้วก็มีเป็ดเนื้อนะฮะ อยู่ในคอกเดียวกันนะครับผมนี่ก็มาถ่ายทุกคลิปให้ทุกท่านได้รับรู้นะครับ ว่าช่วงที่ผมหายไปนั้นทำอะไรนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็มีไก่นะครับ ไก่บ้านนะฮะ ไก่ไข่ใช่ไหมแม่ เป็นไก่บ้านนะครับผม นี่เดี๋ยวให้ทุกท่านไปดูฝั่งนู้นดีกว่า อันนี้เป็นที่ที่ผมห่างหายไปนานแล้วก็ทำไว้ โอ้ยบินนะฮะ เดี๋ยวให้ FC มาดูตรงนี้ดีกว่า เยอะนะครับนี่ เป็น 60-70 ตัวนะฮะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ FC ทุกท่านได้ดูเลย โอ้ยกล้องไม่โฟกัส จบละ นี่นะฮะ เห็นไหมนี่ ตื่นกล้องนะครับ นี่ชอบกล้องหรือเปล่า เห็นปีนขึ้นมาบนนี้ ก็นี่นะครับ ช่วงที่ห่างหายไปนะครับผม พาทุกท่านเดินมาดูมาชมนะครับ บรรยากาศของที่นี่นะฮะโอ้ยกล้องไม่โฟกัส ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังเตรียมอาหารนะฮะ ไปเดี๋ยว อันนี้ก็เป็นทางเดินนะครับผม ทางเดินให้เป็ดกับไก่เดินออกมาเล่นนะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้เป็ดไก่ออกมานะครับ นี่ ทุกท่านก็อาจจะเห็นควายนั่นนะครับ นู่นหน้าแล้งนะฮะ ไกลๆนู่นนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูดีกว่า เห็นไหมฮะ กล้องมันก็จะแตกๆนะครับ แต่ที่ทุกท่านเห็นอยู่นั่นก็คือกองฟางนะฮะ ก็ช่วงฟางด้วย แล้วก็ทำคอกเป็ดคอกไก่ด้วยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ควายก็ราคาถูกนะฮะ ก็เลยจำเป็นจะต้องที่จะต้องเลี้ยงอย่างอื่นเสริมนะฮะ เห็นไหมฮะนี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมที่ผมทำไว้ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่เดินเล่นที่พักผ่อนยามเย็นของไก่นะครับ กับเป็ดที่ผมทำไว้ ตรงนั้นก็จะเป็นผ้าสแลนนะฮะ นี่ ก็ใช้ของเหลือนะครับที่มีอยู่ในบ้านนะฮะ กับพวกสังกะสีแผ่นไม้ไผ่เนี่ยนะครับ เอามาตีเอามาปิด ก็จะได้เป็นคอกอย่างนี้เลย เพราะว่าเรามีเพิงตรงนี้อยู่แล้ว ทุกๆท่านที่เคยติดตามเราก็จะรู้นะครับ ว่าผมมีเพิงตรงนี้ไว้ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับ ไป เดี๋ยวพาไปเจอกับคุณแม่ผมนะฮะกำลังผสมอาหารอยู่ เราจะไปดูนะครับว่าไก่เป็ดที่นี่กินยังไงนะครับผม
สวัสดีจ้า FC ทุกคนจ้าทุกท่าน
ตอนนี้แม่กำลังทำอะไรฮะ
กำลังจะผสมอาหารให้ไก่จ้ะ
ตอนนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
มีรำมีหัวอาหารมีข้าวปลายจ้ะ
ผสมกับน้ำเนาะ
ผสมกับน้ำจ้ะ
อันนี้ให้3อย่างนะครับ ก็มีรำด้วย มี ข้าวปลายด้วย แล้วก็มีหัวอาหารด้วยนะครับ3อย่างผสมกันผสมกับน้ำประมาณ2ขันนะฮะ เราทำเป็น2กระแป๋งนะครับ เพราะว่าเราจะต้องให้สองคอกนะครับ อันนี้คือไก่บ้านเหมือนที่แม่ผมบอกไปแล้ว แล้วก็อันนี้ จะเป็นไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่นะฮะ อันนี้ก็เป็นเป็ดเนื้อนะฮะ ก็เผื่อ FC สงสัยนะครับทำไมเลี้ยงด้วยกันนะครับผม เพราะว่า ผมยังทำคอกไม่ทันนะฮะ แต่ของมาแล้ว นะครับผมนี่ ผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านดูด้วยว่าตอนนี้กำลัง ทำคอกใหม่นะฮะ ทุกท่านก็ยังจะเห็นกล่องเครื่องมืออะไรต่างๆนานานะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับ นี่ผมจะชี้ให้ดูนี่ที่ผมขึ้นห้องไว้นะฮะ เราจะทำเป็นอีกหนึ่งห้องนะฮะ ทำมาเป็นอีกหนึ่งห้อง ก็จะให้ไก่ประดู่หางดำมานะครับ ส่วนนู่นก็คุณแม่ผมนะฮะกำลังผสมอาหารให้อยู่ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ทางเดินนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็จะมีประมาณนี้นะฮะที่ผมหายไปประมาณ5 เดือนคือ เร่งทำคอก
ปลา
ให้นะครับ
พา FC ไปดูปลา
อ้าว อ๋อ FC แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมห่างหายไปที่ยังไม่ได้พาทุกท่านไปดู เดี๋ยวเราไปดูปลากันดีกว่า นี่นะครับก็จะเป็น อาหารนะฮะมีรำมีข้าวปลายแล้วก็หัวอาหารนะครับผม ไป อันนี้ก็เป็นทางเดินนะครับ ที่พา FC ไปดู ถ่ายกันแบบ เรียวๆอย่างนี้แหละครับ ไม่ต้องอะไรมาก อันนี้ก็เป็นริ้วของต้นชะอมนะฮะ ไป นี่นะฮะ หลังจากที่ เราเลี้ยงควายกันเบื่อแล้ว เราก็มาทำ เศรษฐกิจพอเพียงอย่างนี้นะครับ ก็คือเลี้ยงปลานะฮะ เรามีทั้งหมด4กระชังนะครับผมนี่เห็นไหม ให้ FC ได้ดูชัดๆก่อน มี4กระชังนะครับ แต่ละกระชังก็เลี้ยงปลาไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่า แต่ละกระชังเลี้ยงด้วยปลาอะไรนะครับ ก็จะมี ปลานิลปลาทับทิมนะครับ กระชังนี้สองปลาอยู่ด้วยกันนะครับผม อันนี้ก็จะเลี้ยงเป็นหอยนะครับ หอยเชอรี่ หอยขมอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเลี้ยงปลาเหมือนกันน่าจะเป็นปลาช่อนนะฮะกระชังที่3ส่วนกระชังที่4ตอนนี้ อยากแนะนำเป็นพิเศษเลยครับ เพราะว่า โอ้ แม่แกปิดไว้ ฮึบเดี๋ยวเปิดให้ FC ตอนนี้เป็น มีแต่ ดอกแหนนะครับ มีแต่ปลาดุกนะครับ อันนี้เป็นกระชังปลาดุกอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ มีปอกบ่อนะฮะปอกบ่อปูนที่ไม่ได้ใช้อะไรก็ เอาซื้อผ้าดำนะฮะผ้ายางดำนะครับผมเอามาลองแล้วก็เอามาเลี้ยง ดอกจอกเอามาเลี้ยงแหนเอามาเลี้ยงสาหร่ายน้ำนะฮะนี่ เห็นไหมฮะ เวลาใครอยากเอามาทำก็ดูคลิปผมเป็นตัวอย่างได้นะครับเอามาดัดแปลงใช้เหมือนพวกผมก็ได้ อันนี้บ่อนี้ก็จะเป็นแต่บ่อปลาช่อนปลาอะไรอย่างนี้นะครับเราเลี้ยงปลาด้วยเลี้ยง ดอกแหนด้วยนะครับแล้วก็ กระชัง ปอกบ่อนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำมันรั่ว นี่นะครับผม อันนี้ก็เราเลี้ยงไว้สำหรับ ให้เป็ดให้ไก่นะครับท่านเผื่อทุกท่านสงสัย อันนี้เราเลี้ยงไว้ให้เป็ดกับไก่เท่านั้นนะฮะ ก็จะช่วยลดค่าอาหารได้นะครับเพราะว่าเราเลี้ยงเขาด้วยหัวอาหารด้วยแล้วก็เลี้ยงด้วย ของแบบนี้ด้วยนะฮะจะช่วยบรรเทาค่าอาหารเราลงไปด้วยนะครับผม ส่วนควายถ้าทุกท่านอยาก จะไปดูควายก็เดี๋ยวรอ EP หน้าแล้วกันนะครับ EP หน้าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายควายทุกท่านดูดีกว่าว่า ช่วงนี้ผมเลี้ยงยังไงนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้เอาควายออกไปเลี้ยงข้างนอกแล้ว เราเลี้ยงแต่อยู่ข้างใน ก็สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตให้นะฮะ ว่าช่วงที่ผมหายไป เราไปอยู่ไหนนะฮะเราทำอะไรกันบ้าง มาครับผม ก็ตามคุณแม่นะฮะตามมาดูคุณแม่หน่อย ตอนนี้คุณแม่กำลังให้อาหารเด็กๆนะฮะ ดูนะฮะนี่คือ วิถีของเรานะฮะ กำลังกินแบบเก่งมากเลยนะครับนี่ เราเลี้ยงด้วยรำเข้าไปแล้วก็หัวอาหารนะครับผสมกับน้ำลายตาไปหมดเลยนะครับเยอะมากๆด้วย ไม่รู้ว่าจะชี้ยังไงเลยให้ทุกท่าน FC ได้ดูนะครับมาอัปเดตให้ดูว่า ช่วงที่ผมหายไปนะครับว่า เราทำอะไรกัน เดี๋ยวเราไปย้ายไปดูห้องเป็ดกับไก่นะครับ อันนี้ก็เป็นถาดน้ำให้เขานะฮะ มีอยู่น้ำ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูไก่ประดู่หางดำกันดีกว่านะครับเดี๋ยวพา FC ไปดูใกล้ๆไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่กับเป็ดเนื้อนะฮะเราเลี้ยงอยู่ด้วยกันเพราะว่า ห้องนี้ผมกำลังสร้างอยู่นั่นเองพอสร้างเสร็จเราก็จะย้ายไก่ประดู่หางดำมาอยู่นะฮะ นี่นะฮะเขาก็มารอเลยนะฮะใกล้ถึงเวลาแล้ว ตัวใหญ่แล้วนะครับผมคิดดูนะครับว่าผมหายจากช่องนี้ไปนานแค่ไหน เป็ด ไก่นี่ตัวใหญ่หมดแล้วนะฮะเราซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับผมนี่ ลายตาเลยเดี๋ยวให้ดูทุกท่านได้ดูใกล้ๆนะฮะนี่ น่ารักนะฮะ ถ้าใครสนใจอยากได้ไก่เนื้อก็ติดต่อผมมานะช่วงนี้ พร้อมที่จะขายแล้วนะฮะ นี่แม่ก็เอาน้ำเอาอะไรมาให้แล้วพร้อมให้นะฮะ เราใช้วิธีบ้านๆนะฮะใช้สังกะสีตีเอาแล้วก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมทำข้างนอกเสร็จ 100% แล้วก็โอ้ดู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 นะครับดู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 โอ้ยหิวหิวหิว หิว หิวเฮ้ย ไม่ได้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  เดี๋ยวจับมันลง โอ้ยมันหิว เมื่อกี้มันหิวมากแล้วครับ FC เพราะว่าเยอะนะฮะเราเลี้ยงเยอะและหิวมาก โอ้ดูนะครับดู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  โอ้เป็ดไม่ได้กินนะครับมีแต่ไก่นะครับกิน ไก่แย่งกินแบบ หมดเลยนะฮะ เราต้องโยนแบบนี้เลยนะครับใครว่าไม่นี้ไม่เท่าไหร่ดูตัวนี้นะฮะ เข้ามากินในกระแป๋ง
หนูหยิบไปนี่
ก็เดี๋ยวให้แม่ให้ไปให้ทุกท่านได้ดูนะฮะ เราก็เทกันแบบอย่างนี้เลยเราไม่ได้ ซีเรียสอะไรมากนะฮะ นี่ ก็จะเป็นรางอาหารของเขานะครับ ถ้าท่านใดมีคอมเมนต์ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม
เลี้ยงแบบบ้านง่ายๆ
เลี้ยงแบบง่ายๆนะฮะ บ้านๆเลย ก็จะเป็นบรรยากาศให้ดูนะครับอัปเดตหลังจากห่างหายไปประมาณ5 เดือนนะครับ ให้ทุกท่านได้ดู ส่วนคลิปควายก็น่าจะเป็น วันพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูด้วย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันด้วย ฝูงเป็ดกับฝูงไก่พร้อมกับคุณแม่ที่กำลังให้อาหารนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ